สวัสดีครับอีสานบ่เจ้าครับ การรักษาไตด้วยสมุนไพรสูตรนี่รู้แล้วบอกต่อเด้อ ไต 4-3-2-1 ไล่ลงมาเลยนะพี่น้องนะเพราะว่าโรคนี้คนมันเป็นกันเยอะแล้วก็ เป็นมันก็ ถือว่าล่ะพี่น้องมันก็บ่สบายโตหรือคือว่ามันทรมานคือว่าน่ะนะคำว่าโรคไตพี่น้องรู้จักกันดีนะครับอีสานบ่เจ้าก็สิแนะนำสมุนไพรให้มีโอกาสหายได้มีโอกาสดีขึ้นได้ถ้าพี่น้องเฮ็ดบ่ว่าอาการบ่ว่าค่าไตก็สิดีขึ้นเรื่อยๆนะพี่น้องนะอันนี้ในแง่บวกถ้าพี่น้องไปหา นั่นเขาก็สิ ยอมรับเลยแหละว่าเขาต้องบอกว่า ห้ามกินแม่นบ่ซั่นนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อแต่ละบุคคลนะครับผู้ใดเฮ็ดก็เฮ็ดผู้ใดเฮ็ดก็แล้วแต่เท่านั้นเองนะครับ นี่ก็เป็นการรักษาด้วยสมุนไพรธรรมดาซื่อๆนะพี่น้องที่มีคนเฮ็ดแล้วอาการดีขึ้นตามลำดับคือจาก4เป็น3 3เป็น2 2เป็น1อย่างซี่นะครับนี่สมุนไพรบ้านเฮาเท่านั้นเองหาง่ายๆพี่น้องหาได้นะครับทุกคน แล้วมันมีอย่างแน่เฮ็ดจังใดกินจังใดติดตามอ้อยดำครับนี่แหละต้นอ้อยดำเป็นจังซี่แหละนะครับ นี่สมุนไพรเฮาลำก็สิเป็นกากซากขึ้น <laughs> อันนี้มันเริ่มแรงแล้วนะพี่น้องก็สิ เป็นจังซี่แหละหักเอาเลย โอ้โห <laughs> ได้แล้วนะครับ นี่ <laughs> หักง่ายๆนะพี่น้องมันลำหน่อยนะ <laughs> นี่ เอา <laughs> นี่เอาไปอ้อยดำที่เขาเก็บมานะครับอ้อยดำนะ ตัดเป็นท่อนยังซี่นะพี่น้องนะสั้นก็นี่ยาวก็นี่ก็แล้วแต่นะครับ เอาจาก2-3ท่อนนะครับแล้วก็ผ่าซีก สินะครับ ยังซี่นะครับ เอาจากซีกก็ได้นะครับ ให้มันเป็นผ่ากลางมันยังซี่นะครับได้แล้วครับตามนี่เลย หญ้าไผ่น้ำครับนี่คือต้นหญ้าไผ่น้ำนะ ลำก็สิออกจังซี่แหละพี่น้องนะ ลำเครือใบ นะครับ พี่น้องหลายคนรู้จักกันดีบางคนก็สิบ่รู้จักเบิ่งนะครับเดี๋ยวสิเก็บเอาก่อน ที่เก็บมาได้นะพี่น้องก็สิล้างน้ำก่อน แล้วเฮากะใส่หม้อนะกะเอาปริมาณประมาณเท่ากันนะพี่น้องกะเอานะครับบ่เป็นหยังนะครับ นี่ก็ใส่หม้อลงไปเลยนะครับ แล้วเติมน้ำประมาณ2ลิตรขนาดนี้2ลิตรนะพี่น้องถ้าพี่น้องเฮ็ดหลายกับบวกทวีคูณขึ้นอีกนะครับ สูตรนี่เฮ็ดไว้หลายแช่ตู้เย็นไว้กินได้นะพี่น้อง อันนี้เฮ็ดเพื่อเป็นแนวทาง ไปต้มก่อนเขาต้มน้ำเดือด10 นาทีโดยประมาณนะครับลิ้นให้เบิ่งเด้อ โอ้ยฮ้อนหลายเอ้ย กะได้จังซี่อ่ะพี่น้องนะก็สิออกใสออกจังซี่อ่ะ <laughs> เบิ่งเอานะครับ นี่คือน้ำสมุนไพรอ้อยดำบวกหญ้าไผ่น้ำนะครับกะสิจั่งซี้ การกินกะให้กินแทนน้ำยามใดก็ได้นะพี่น้องนะ พี่น้องสามารถต้มหลายๆ แล้วก็กรอกใส่ขวดใส่กระติกอิหยังก็แล้วแต่ ใส่ตู้เย็นไว้กินได้ตลอดนะครับ อันนี้นะครับ ว่ากินโดนบ่ โดนคือกันครับ เพราะว่าอันนี้แค่สมุนไพรธรรมดาเฮานะครับ ถ้ากินเป็นประจำประมาณเดือนขึ้นนะพี่น้อง ก็สิทุกอย่างก็สิลดลงตามลำดับ 4 3 2 1 เรื่องของโรคไตนะครับ ตามนี้สมุนไพร รสชาติของมันบ่ ก็จืดๆ ซื่อๆ นี่แหละ ก็คือน้ำต้มธรรมดานี่แหละพี่น้องนะ กินง่ายนะครับ เดี๋ยวซิมให้เบิ่งซั่น ฮ้อนอยู่ อ้าย ฮ้อนนะ เรื่องโรคไต อีสานบ่เจ้าเอาทางเลือกมาให้ สวัสดีครับ